สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตฝากมีดเล่มนี้นะครับ ฝากขายที่ร้านเรณูโอท็อปนะครับ เป็นมีด ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบอย่างนี้นะครับ หนักน่าดูฮะ อันนี้ก็ ด้ามไม้ด้ามไม้ไผ่นะครับด้ามไม้ไผ่ ฝักนี่ก็ทำมาจากไม้สักนะครับ ส่วนเล่มนี้ ก็ทำมาจากเหล็กแหนบเหมือนกันนะครับ ปลอกสแตนเลสฮะเอ เขาเรียกขวยมีดที่บ้านผมเรียกขวยมีดนะครับ ทำมาจากสแตนเลสนะครับ ด้ามก็ไม้ไผ่เหมือนกันนะฮะ ฝักก็ทำมาจากไม้สักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวัดความ กว้างความยาว ไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ยาวประมาณนี้นะครับ ดูกันเอาเองนะฮะ สิบนิ้วกว่านะครับ ยาวสิบนิ้วกว่า ประมาณนี้นะครับ เลื่อนไป ประมาณนี้นะครับ ก็รับคมให้พอประมาณนะครับแล้วก็ ใช้ ใช้ก็เออสันสันนะ ประมาณ หกเจ็ด มิลนะครับ สันตรงท้ายมันนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ตาผมก็ไม่ค่อยดีแล้วครับช่วงนี้ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ สองเล่มนี้ ส่วนเล่มนี้ก็ ยาวประมาณเก้านิ้ว ไก่หกนะครับ เก้านิ้วกว่าๆนะครับ กว้างสาม กว้างสามเซนครึ่งนะครับ ส่วนหนาความหนาวัดที่ท้ายฮะ ประมาณเจ็ดมิลนะครับ ก็ประมาณเจ็ดมิลนะครับ ทรงมันก็มีหลายทรงครับ บางคนก็ชอบเอ่อ ตรงไปเลยนะฮะบางแต่บางคนก็ชอบโค้งบางบางคนก็ชอบตรงนี้หนา เออกว้าง นี่กว้าง แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนมีดบางเล่มก็ ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องทำอีกนิดหน่อย ส่วนมีดบางเล่มก็ เอ่อ ไม่ทันได้ได้ลงคลิปครับ เพิ่นว่าเขามาซื้อซื้อไปก่อนฮะ ก็เอ่อมีดมีดมงก็ออกแล้วนะครับมีดมง อันเล็กๆนะครับ แล้วก็มีดโบวี่ เขาก็มาซื้อถึงที่เลยนะครับก็ขอบคุณลูกค้า ที่กลับมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ ครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ